สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวยารักษาสิวและรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง ตัวค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำคลิปเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง part นะคะ part แรกเนี่ย part เนี้ยก็จะเป็นเอ่อสิบเอ็ด ตัวแรกนะคะ แล้วก็ อีก part นึงก็จะเป็น สิบเอ็ด ตัวหลังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปนะคะ อย่าลืมเลื่อนลงไปกด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า แต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไร แล้วก็ใช้ออกมาเนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วเรารู้สึกยังไงนะคะ วันนี้เราจะไม่มาพูดเน้น detail ส่วนผสมเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะนั่นก็คือ Benzac ค่ะ เรามั่นใจว่าตัวนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักอะในวงการรักษาสิวนะคะ Benzac เนี่ยเอ่อมันจะมี สอง แบบนะคะ ก็จะมีตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ Benzac เนี่ยคุณสมบัติพิเศษของเขาเลยก็คือเขาให้ทาก่อนที่เราจะล้างหน้าตอนเย็นนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ ให้ทาได้แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีพอ ถ้าทาเกินมากกว่านั้นนะคะ ทุกคนหน้าไหม้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างแบบว่ามีฤทธิ์นิดนึงเนาะ ก็ทาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อฆ่าเชื้อสิว แล้วก็ไปล้างหน้าอาบน้ำ หลังจากนั้นก็ทาครีมนอนนะคะ ซึ่งคุณสมบัติเด่นๆของ Benzac เนี่ย เขาทาเพื่อฆ่าเชื้อพวก P. acne ค่ะ แบบว่าเหมือนฆ่าเชื้อสิวต่างๆนะคะ แล้วก็แบบว่า เอ่อ ช่วยดันสิวอุดตันต่างๆค่ะ ที่อยู่บนใบหน้าเนี่ยค่ะ ให้มันผุดออกมาเหมือนทำนองว่า ทุกคนเคยเห็นสิวผุดออกมาปะ บางคนเขาเป็นสิวอุดตันแล้วเหมือนมันไม่ผุดออกมา แต่พอทา Benzac ปุ๊บเขาจะเหมือนแบบว่า เอ่อ มีฤทธิ์ที่ทำให้แบบว่าหัวสิวที่อยู่ข้างในค่ะ ผุดออกมา ซึ่งถ้าใครทา Benzac แล้วสิวเห่อ ก็คือไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นปฏิกิริยาปกติของยาตัวนี้นะคะ ก็คือดันหัวสิวที่อยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยให้ออกมานะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ เชื้อ P. acne นะคะคำแนะนำนะคะสำหรับการใช้ Benzac นะคะ ใครที่ไม่เคยใช้เลยเนี่ย เราแนะนำให้ไปใช้ตัวที่เป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน เพราะว่ามันมีความแรงนะคะ ส่วนใครที่ใช้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเค รู้สึกว่า เอ้ย เริ่มไม่กระเตื้อง ค่อยขยับไปใช้ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเราเนี่ย ตอนแรกเนี่ย เราใช้ใหม่ๆ เราก็ใช้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน พอหลังๆ เราค่อยขยับมาใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย ยังแนะนำให้ใช้ เอ่อ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็น Garnier นะคะ White Speed นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเคลมว่ามีวิตามินซีเข้มข้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนทำนองว่า เอ่อเราเนี่ยตอนที่เราใช้เนี่ยคือเราไม่ได้อยากได้เรื่องหน้าขาวนะคะ แต่ด้วยความตอนนั้นที่ว่าเราเป็นรอยสิวเยอะเขาเหมือนค่อนข้างที่จะเคลมมาว่าเอ่อช่วยลดปัญหารอยดำรอยแดงจากสิวหรืออะไรจุดด่างดำบนใบหน้าค่ะ เราก็เลยเออโอเคลองซื้อมาใช้ดู ซึ่งจริงๆแล้วก็ ค่อนข้างโอเคนะ ก็คือช่วยเรื่องการลดแบบว่ารอยสิวหรือจุดด่างดำบนใบหน้าได้ดีจริง แต่ก็ค่อนข้างมีความแรงนิดนึง ถ้าใครผิวแพ้ง่ายเนี่ย ตัวนี้เราก็ยังไม่แนะนำนะคะ ให้อาจจะไปดูเป็นวิตามินซีตัวอื่นก่อนนะคะ แต่ถ้าใครแบบโอเคผิวแข็งแรง อยากลองวิตามินซีที่แบบว่าช่วยเรื่องของการลดจุดด่างดำบนใบหน้าได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำนะคะ ตัวนี้การนิเย่ ซึ่งเราไม่แน่ใจนะว่าสูตรนี้มีการเปลี่ยนพัฒนาหรืออะไรไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างนานแล้วจากที่เราเคยเขียนรีวิวนะคะ อืม เด่นขาวใสเราไม่ค่อยซีเรียส แต่คือที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่าต้องการให้ลดจุดด่างดำพวกรอยสิวอะไรเงี้ย ก็ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้แล้วก็ ต่อมานะคะ เป็นตัวเมลาโนซีซีวิตามินซีนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากเหมือนกัน คือแบบว่าเป็นวิตามินซีที่แบบว่าเราชอบมาก แล้วก็แบบเป็นของที่ถูกและดีนะคะ แบบว่าคือ packaging เขาดีมากด้วยความที่แบบว่าวิตามินซีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไวต่อแสง หรือไม่ชอบอยู่ในน้ำ แต่ packaging เขาจะเป็นหัวแบบ drop หยดน้ำลงมาอย่างเงี้ย คือแบบว่าเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของหน้าใส แล้วก็ลดรอยดำรอยแดงจากสิวได้ดีมากนะคะ ซึ่งมันของถูกและดีที่เราแบบรีวิวมาหลายรอบมากเมลาโนซีซีเนี่ยคือแบบแนะนำคนไปเยอะมากนะคะ มันเป็นวิตามินซีที่แบบว่าไม่แบบไม่กัดผิว แล้วก็แบบว่าทาไปแล้วหน้าไม่แห้งนะคะ แบบว่ามันจะเหมือนมีความเป็นเนื้อ oil นิดๆทาไปแล้วแบบเออโอเคได้ทั้งผิวชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ลดรอยสิวด้วยหน้าใสด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นของแบบเป็นตัวที่ถูกและดีที่เราแบบแนะนำคนไปเยอะมากนะคะสำหรับเมลาโนซีซีช่วยทั้งเรื่องลดรอยสิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของหน้าใสด้วย แล้วก็เป็นวิตามินซีที่แบบว่าให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีนะคะ หน้าไม่แห้งด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดังมากแบบในช่วงหนึ่งนะคะ ก็คือ The Ordinary นะคะ ซึ่งตัวนี้มี เอ เอช เอ เนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี บี เอช เอ ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่เราซื้อมาใช้เพราะว่าเขาบอกว่าเคลมในเรื่องของการแบบว่า เอ่อ ช่วยเหมือนทำนองแบบว่า ผลัดเซลล์ผิว แต่อันนี้แนะนำก่อนนะคะ ว่าใครที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ เราไม่แนะนำให้ใช้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่าแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยๆมากก็ไม่ดี เดี๋ยวหน้าจะแบบ แหก อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็น เอ เอช เอ ที่แบบค่อนข้างแรง ก็ตัวนี้คุณสมบัติเด่นๆของเขาที่เขาเคลมเลยก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิว ทำให้ไม่เกิดสิวอุดตัน แล้วก็ลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ เหมือนทำนองว่าเป็นการ peeling ผิวนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบว่าเหมือนช่วยเผยผิวใหม่ให้ดูสดใสขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้คือบอกเลยว่าไม่ควรทาทิ้งไว้เกิน สิบ นาทีนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความแรงนิดนึงนะ แบบว่าทุกคนก็ทาลงไปอะค่ะ แล้วก็จับเวลาเลยคือ สิบ นาทีเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปล้างออกนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นของที่ถูกและดีอีกตัวหนึ่งนะคะ มั่นใจว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ นั่นก็คือคินดาเอ็มค่ะ คินดาเอ็มตัวนี้เป็นแบบน้ำนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยคินดาเอ็มตัวนี้ก็คือมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวที่แบบว่าเหมือนหัวสิวแตกแล้ว แล้วก็แบบว่าเป็นการอักเสบเหมือนเป็นแผลค่ะ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติเด่นๆเลยคือช่วยในการฆ่าเชื้อสิวนะคะ หรือแบบฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสิวผดสิวอุดตันตัวนี้ข้ามไปได้เลย มันเหมาะกับคนที่แบบเหมือนสิวแบบแตกแล้ว แล้วก็หน้าแบบว่าเป็นแผลนะคะ อย่างเงี้ย เออมันจะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็แบบว่ากลิ่นแอลกอฮอล์คือจะแบบแรงมากนะคะ แล้วก็เวลาทาในสิวที่แตกแล้วมันก็จะมีความแสบนิดนึง แต่คือโอเคเรา เราว่าเขาเป็นของที่ถูกและดี เพราะว่ามันทำให้สิวที่แตกแล้วเนี่ยแห้งไวมากค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นมีเดอร์มาค่ะ มีเดอร์มาเนี่ยเป็นยารักษารอยสิวนะคะ ที่แบบอยู่กับเรามาแบบนานมาก แล้วก็แบบตัวนี้รักมากเราให้ไปเลยนะคะ สิบเต็มสิบ ก็คือแบบอยู่กับเรามานานมาก เราใช้หลอดแบบนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ มีเดอร์มาคือแบบว่า มันเป็นยาที่แบบรักษารอยสิวแล้วแบบทาปุ๊บแล้วแบบว่านวดนวดหน่อยๆนึงนะคะ อย่านวดนานเดี๋ยวมันจะเป็นขุยนะ แล้วคือแบบว่าแต่ตัวใหม่ๆที่สูตรใหม่ที่เขาพัฒนาออกมาเนี่ย ทาแล้วค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นขุยเหมือนตัวเก่าๆแล้ว คือแบบ มันนวดนวดนวดนึงคือมีเดอร์มาเนี่ยเป็นยารักษาสิวที่แบบโอ้โหอยู่ในใจแบบแล้วมันมีมานานมากแล้ว คือใช้หลอดแบบ นับไม่ถ้วนจริงๆ คือแบบทาแล้ว รู้สึกว่าเออโอเครอยสิวรอยดำรอยแดงเนี่ยหายไวแค่นี้เลยสรรพคุณของเขานะที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นนะนะคือรอยดำรอยแดงจากสิวหายไวมาก แล้วก็แบบดีนะคะ แบบแห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะที่ผิวนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะเป็นฮิลูดอยสีแดงนะคะ ซึ่งจะไม่ค่อยเกี่ยวกับสิวเท่าไหร่ แต่มันจะไปเน้นในเรื่องของการเอ่อช่วยเรื่องแผลเป็นนะคะ แผลเป็นที่แบบว่าเป็นรอยนูนหรือแผลเป็นใหญ่ๆอะค่ะ เวลาทาไปอย่างเงี้ย มันจะแบบ เอ่อทำให้รอยนูนเนี่ยลดลงแล้วก็แผลเป็นที่มันแข็งๆอะค่ะ หรือแบบแผลเป็นที่มีระยะเวลานานแล้วอะค่ะ นิ่มลงแค่นั้นเลยก็คือช่วยในเรื่องของทำให้แผลเป็นเอ่อที่เป็นรอยนูนนะคะ ลดลงแล้วก็แบบว่าเอ่อทำให้แผลเป็นที่แข็งๆอะค่ะ นิ่มแล้วก็ทำให้ผิวบริเวณนั้นดีขึ้นนะคะสำหรับเจ้าฮิรูดอยสีแดงนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้คือแบบเด็ดมากก็คือเรติน เอ แต่รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เขาจะเลิกขายไปแล้วนะคะเอ่อเรติน เอ เนี่ยคือแบบเป็นยาสิวตัวแรกๆที่อยู่ในยุคที่แบบว่าเราเริ่มแบบว่ารู้จักแบบ ทดลองการที่แบบว่ารักษาสิวด้วยตัวเองนะคะเรติน เอ เนี่ยคือแบบ เป็นยารักษาสิวที่ทาแล้วแบบว่าโอ้โหทุกคนหน้าเราอะสิวผุดออกมาเป็นแบบดอกเห็ดอะค่ะแบบ ตรงนี้ก็เป็นสิวตรงนี้ก็เป็นสิวคือเหมือนแบบว่าสรรพคุณของเขาคือไปดันสิวว่าสิวอุดตันนะคะที่อยู่ในผิวให้ออกมาแล้วคือแบบโอ้โหตอนนั้นคือแบบว่าทุกคนแบบเพื่อนตกใจมากเราทาเรตินเอแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบหน้าสิวแบบผุดออกมาขนาดนี้เป็นหัวเหลืองๆแบบผุดออกมาเต็มหน้าเลยค่ะทุกคนซึ่งเรตินเอเนี่ยคือแบบเขาก็มีข้อดีเยอะมากนะคะแต่ถ้าใครแบบว่า รับไม่ได้กับแบบว่าการรักษาสิวที่แบบว่าสิวจะผุดออกมาทั้งหน้าแล้วก็แต่งหน้าไม่ได้ อันนี้แนะนำให้ข้ามไปเลยนะคะ แต่ตอนนั้นคือแบบรู้สึกเหมือนว่าชีวิตไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็เลยเออลองดูก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย แล้วการทาเรตินเอเนี่ย คือเขาให้ทาแค่เม็ดเท่าถั่วเขียวพอนะคะ อย่าทาเยอะไม่ดีนะคะ แล้วก็ทาเรตินเอแล้วเนี่ยทาแค่ก่อนนอนก็พอตอนเช้าห้ามทาเด็ดขาด แล้วตอนเช้าเนี่ยแนะนำนะคะ ให้ทาครีมกันแดดแบบอย่างดีมากๆ เพราะว่าเรตินเอเนี่ยเขาแบบว่าเหมือนทำนองแบบว่าผลัดเซลล์ผิวแล้วแบบหน้าเราเนี่ยจะแบบอ่อน พออ่อนปุ๊บแล้วถ้าไปโดนแดดไม่ทาครีมกันแดดคือหน้าไหม้ทันทีเลยนะคะเรตินเอเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญถ้าทาแล้วนะคะ หน้าลอกเนี่ยไม่ต้องตกใจเลยเรื่องปกตินะคะเรตินเอเนี่ยมันจะมีสองตัวใช่ไหมมันจะมีเอ่อ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยใช้ ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็แนะนำให้ไปใช้ ศูนย์จุดสองห้า ก่อน เพราะว่ามันแรงน้อยกว่า แต่เราอะตอนนั้นคือแบบจัด ศูนย์จุดห้า มาเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วแบบหน้านี่คือแบบโอ้โห สิวผุดออกมาเป็นดอกเห็ดจริงๆ คือแบบเหมือนดอกเห็ดอยู่บนบนหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หน้าจะแบบบริเวณสิวที่ผุดออกมาก็จะลอกๆนะคะ คือแบบว่า นั่นแหละเป็นยารักษาสิวที่แบบโอ้โหมหัศจรรย์มาก ไม่ไม่เคยเจอยารักษาสิวอะไรที่แบบขนาดนี้ แต่ตอนนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเหมือนรู้สึกว่าเขาจะเลิกผลิตไปแล้วนะ ไม่ได้ตามข่าว แต่คือแบบมันก็เป็นยารักษาสิวตัวหนึ่งที่แบบดีมากๆนะสำหรับเรา แต่แบบว่า นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกถ้าใครห่วงสวยมาก ต้องแต่งหน้าทุกวัน รับไม่ได้กับสิว เยอะผุดออกมาเยอะๆอ่ะก็ไม่แนะนำนะคะ ตัวนี้แนะนำให้ไปหาหมอแทนนะคะต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินอ ีที่ถูกและดีตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราไปเจอในร้านขายยาก็คือเภสัชเขาแนะนำนะคะ คือแบบว่าทามันเหมาะกับคนที่รักษาสิวแล้วผิวรู้สึกว่าทายาสิวจนผิวแห้งมากนะคะ แบบ หน้าแห้งแบบว่าเหมือนลอกอะไรเงี้ย วิตามินอ ีตัวนี้คือช่วยได้ดีมากๆ เป็นของที่ถูกและดี เราจำถ้าจำไม่ผิดนะราคาหลอดแค่ประมาณหกสิบบาทเองแล้วทาได้นานด้วย มันทำให้ผิวชุ่มชื้นทำนองว่าสร้างเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็แบบว่าทำให้รอยดำรอยแดงจากสิวลดลงด้วย คือตัวนี้คือได้ครบเลยวิตามินอ ีตัวนี้คือแบบผิวชุ่มชื้นลดรอยสิวด้วย คือดีมากตัวนี้แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ แล้วทาไปเนี่ยผิวคือแบบนิ่มจริงๆนะคะ ตามที่เขาเคลมเลย ใครที่แบบว่าผิวไหม้จากแดดนะคะ ทายาสิวมากจนหน้าลอกอะไรเงี้ย เราแนะนำตัวนี้มากนะคะ ไปตำได้เลย ไปดูที่ร้านขายยา เราซื้อมาจากร้านขายยานะคะ ต่อมานะคะ น้ำตบไบโอเทอม ตัวเนี้ยเรารักมาก คือแบบ เป็นน้ำตบตัวแรกๆที่อยู่กับเราในยุคที่แบบหน้าเราแย่มาก คือแบบตอนนั้นรักษาสิวใช่ไหมคะ ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าหน้าก็แห้ง หน้าก็ลอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบบวกกับทำเลเซอร์ด้วยหลายๆอย่าง ซึ่งตัวเนี้ยเขาอยู่ในประสบการณ์ กับเราที่แบบหน้าเราเยินอะเออ เราก็เลยแบบรักเขามาก แล้วก็แบบซื้อใช้ตลอดทุกวันนี้แบบก็ใช้ขวดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นอะ ซื้อขวดเล็กแบบเนี้ยมาลองใช้ก่อนเพราะว่าเรากลัวแพ้เพราะเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายใช่ไหมพอใช้ปุ๊บมันเหมือนแบบว่ามันปลอบประโลมผิวได้ดีมากทุกคนแบบหน้าเราเหมือนค่อนข้างที่จะแบบว่าทายาสิวเยอะแล้วหน้าก็แห้งลอกอะไรอย่างเงี้ยเขารักษาความแห้งลอกของหน้าเราได้ดีมากแล้วก็ที่สำคัญตอนนั้นน่ะเหมือนผิวเราอ่อนแอแล้วเหมือนแบบเขาทำให้ผิวเราอะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทาแล้วมันแบบว่าหน้าเราผิวแข็งแรงอะค่ะทุกคนคือแบบแล้วก็แบบไม่ค่อยเป็นผดสิวก็ไม่ค่อยขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันดีว่ะแล้วแบบเราเหมือนใช้ทาแบบว่า เออแบบเหมือนรักษาสิวจนหน้าแห้งแล้วก็มาทาตัวเนี้ยมันเหมือนแบบฟื้นฟูผิวเราอะค่ะทุกคนคือมันดีมากตัวเนี้ยคือแบบเป็น สิ่งที่อยู่แบบหนึ่งในดวงใจเป็นน้ำตบที่อยู่หนึ่งในดวงใจเลยไม่เชื่อเดี๋ยวทุกคนลองไปหาคลิปรีวิวน้ำตบดูตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่แบบโอ้โหอยู่ในใจมากๆแล้วแบบทำเลเซอร์สิวเลเซอร์หลุมสิวเลเซอร์รอยสิวอะไร ไอ พี แอล คือตัวเนี้ยเอาอยู่ทาตัวเนี้ยตลอดนะคะเป็น step แรกเลยคือแบบดีมากน้ำตบไบโอเทอมตัวนี้นะคะต่อมานะคะตัวนี้เป็นหัวเชื้อ hyaluronic acid เข้มข้นนะคะซึ่งเราได้มาจากญี่ปุ่นเพราะว่าตอนนั้นเพื่อนไปมาแล้วเพื่อนก็โอเคเขาก็ซื้อมาฝากคือแบบตัวนี้มันเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านแบบสารพัดประโยชน์อะค่ะทุกคนคือแบบใช้ได้หลายวิธีมากไม่ว่าจะแบบว่าไปใส่หยดใส่กับเซรั่มทา ผสมกับเซรั่มทาหน้าทาปากทาเฉพาะผิวบริเวณที่แห้งอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยตัวนี้นะคะ คุณสมบัติเด่นๆของเขาเลยนะคะตัวนี้ก็คือทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เขาช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวด้วยนะคะจากที่อ่านคำเคลมมานะแล้วก็แบบว่าเหมือนช่วยฟื้นฟูให้หน้าเราเนี่ยมีผิวที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีใครที่ใช้ยารักษาสิวหน้าลอกเยอะๆอะไรเงี้ยตัวนี้คือช่วยได้เยอะมากนะคะก็ที่สำคัญคนที่เป็นคนที่แบบว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะแล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยแล้วก็แบบมันสารพัดประโยชน์อะค่ะเหมือนทำนองว่าเฮ้ยรู้สึกว่าตรงนี้หน้าแห้งหน้าเป็นสิวรอยสิวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราผสมเซรั่มทาได้เลยนะคะแบบเหมือนมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เซรั่มที่เราใช้ด้วยนะคะใครที่แบบ อย่างที่บอกอะรักษาสิวจนหน้าแห้งจนแบบไม่รู้จะใช้อะไรแล้วตัวเนี้ย ช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากนะคะแล้วก็แบบว่า ช่วยได้แบบหลายๆเรื่องเลยแล้วก็รอยสิวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวยารักษาสิวและรอยดำรอยแดงจากสิว part แรกนะคะแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าลืมนะคะเลื่อนลงไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือฝากไปติดตามเพจด้วยนะคะทุกคนเพจนะคะชื่อเหมือน YouTube เราเลยนะคะ My Wanna Be Review นะคะฝากไปติดตามนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะนอนแล้วนะคะขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ดูจนจบขอบคุณค่ะ